เพศอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็หนังสือมาให้ พระอาจารย์อ่าน อ่านแล้วก็ช่างเขาเถอะโยม เออเขาว่าเราเป็นพระหมูพระหมา พระอาจารย์ก็ไม่มีหางหรอกอย่าไปโกรธแทนพระอาจารย์ เราบอก เขาลุกใหญ่นะ ต่อมาเนี่ยมีสายมาบอก คนมาเกี่ยวข้องเราก็ประมาณสิบกว่าคน สมัยเรายังไม่ดัง เอาชนะความชั่วด้วยความดี เอาชนะความตนีด้วยการให้ ทรัพย์สมบัติเราหามาได้ เราหึง เราหวง เราห่วง เอาบุญมหาชาติมหาชาติ แปลว่าชาติสุดท้าย ที่พระองค์บำเพ็ญบารมี เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ความหมายเนี่ย ให้เราน้อมมาเป็นคติสอนใจ ให้เป็นเป็นคนใจกว้างใจขวาง เหมือนพระเวสสันดร เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนใจกว้างก็เปรียบเหมือนต้นไม้ใกล้ทาง ใครไปก็ไปพักร่มเงา บริวารมาเพราะน้ำใจมี บริวารหนีเพราะน้ำใจลด บริวารหมดเพราะน้ำใจแห้ง คนใจกว้างเนี่ยเปรียบเหมือนต้นไม้ใกล้ทาง ใครไปก็ไปพักร่มเงา การทานเนี่ยคือการเสียสละ เราทำนาเนี่ย นาไม่ได้เอาข้าวจากเรานะ คันนาเนี่ยมันสี่เหลี่ยม ถ้าเราเปิดปั๊บเนี่ยน้ำจะไหลเข้าทันที หามาได้เราก็หึง หึงแล้วก็หวง หวงแล้วก็ห่วง คนขี้ตนีเหมือนต้นไม้อยู่กลางป่า เนี่ย เราบุญพระเวทเพื่อ น้อมมาเป็นคติสอนใจ ไม่ใช่ว่า จัวน้อยขึ้นไปเทศอยู่บนธรรมาสน์ เนี่ยน้อย เอาข้าวต้มกูมาเอาข้าวต้มกูมา มือเราก็นบไปปากก็คุยกันไปมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ย ความหมายให้คนเป็นคนใจกว้างใจขวาง เสวยพระชาติเป็นพระเวททานช้างทานม้าทานลูกทานเมีย เขาหาว่าพระองค์เป็นคนขวางโลก เออ ทานช้างมิ่งเมืองคนนะ ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล พระองค์หวังโพธิญาณในการข้างหน้า ไม่ได้เป็นคนคับแคบ ยิ่งให้เท่าไหร่ยิ่งใจยิ่งใจกว้างใจขวางเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้เราน้อมมาเป็นคติ พอต่อมาเนี่ยวันที่เท่านั้นเท่านี้ เขาจะมาคุยที่ เขาจะไม่ให้มีธรรมยุทธ์ แต่พระอาจารย์เป็นมวย เขาเป็นมวยลวดลาย เรามวยหลัก พอดีเขามาบุกถาง ประมาณสัก เก้าโมง เขามาตั้งทัพฉันเพล เจ้าวาด คนมาเป็นร้อยเอ้า ถางไปตรงนี้เราไม่เข้ามันกินอยู่ไม่ได้ พระลาวพระกาว สำนักเถื่อน สำนักไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่เข้ามันกินมันอยู่ไม่ได้หรอก เขาก็นึกว่ามวยบ้านนอก จะหลับตาตี ก่อนพระอาจารย์จะบวช เรียนหนังสือรุ่น มัธยมยุคจอมพลปอ เดินจากบ้านโจทย์ ไปเข้าเสรภูมิ ขี่รถสองล้อตัวเองเดิน นี่ สมัยโบราณ รถโดยสาร เงียหูดังหมุนไหม มีรถล่องเรือในไร่ไปพ้นท้อง บ่ทันมีรถโดยสารได้ยุคนั้น เดินแต่มหนึ่งฮอดมสาม สมัยก่อนโรงเรียนประจำอำเภอมีแค่มสาม จบจากโรงเรียนมัธยมถึงได้บวช บวชเป็นสามเณร อายุสิบแปด สิบเก้าปี ทีนี้ แมลงหวี่แมลงวันก็มาตอมเนี่ย นักเรียนหนุ่มมันรูปหล่อเด้ สาวๆมาติดแต่ก่อนนะเขาไม่บังคับ โยมแม่เลยว่าลูก คนอื่นรักเราเนี่ย สู้พ่อแม่เกลียดไม่ได้นะลูกกลัวจะเรียนไม่จบ แม่เป็นห่วง ทีนี้ พอบวชแล้วเนี่ย มานึกถึงความกตัญญูกตเวที เลือดทุกหยด เป็นมรดกของพ่อของแม่ เรามีพ่อมีแม่เป็นแดนเกิด คนอื่นรักเรารักไม่บริสุทธิ์ หนึ่งเขาว่าเรารูปหล่อ เขาถึงจะรัก ถ้าเป็นผู้หญิงเขาว่าเราสวยเขาถึงจะรัก ถ้าเราขี้เหร่เขาเบียนหน้าหนี ลูกหูหนวกตาบอดขาหักแข้งหัก พ่อแม่กอดได้จูบได้ พรหมาตุมาตาปิตโร บิดามารดาเป็นพรหมของบุตร พรหมหมายถึงพรหมวิหารธรรม รักด้วยเมตตา รักระหว่างหนุ่มสาวเห็นไหม หน้าตาสวยๆ พวกดาราเดี๋ยวก็เตียงหัก เดี๋ยวก็เตียงหัก ในหน้าหนังสือพิมพ์ในทีวี มีไหมพ่อแม่ฟ้องหย่ากับลูก ไม่มี เขาต้องว่าลูกตายไม่เสียดายเท่าลูกชั่ว เดี๋ยวนี้มันมีแต่ลอก แล้วก็ลาก ลากพ่อแม่ไปโรงพัก ชิงสุกก่อนห่าม หากำไรก่อนซื้อมสองมสาม มันโหลหากัน เป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว บางคนมีชีวิตอยู่ วัดไม่เข้า พระเจ้าไม่นบ วันศีลไม่ละ วันพระไม่ถือ แล้วเจ้าดีมาจากไหน พอตายก็เอาพระไปสวด พระก็เอาสตางค์กูมาเอาสตางค์กูมา มือเราก็นบไปปากก็คุยกันไป ความหมายเนี่ย กุศลานะหมายถึงกุศล คุณงามความดี ให้สร้างตอนมีชีวิตอยู่ เมื่อเราสร้างเต็มภูมิแล้ว ไม่ต้องเอาพระไปสวดก็ไม่ตกนรก พระไปสวดเพื่อน้อมมาเป็นคติสอนใจ ว่าเราก็จะเหมือนคนนอนอยู่ในโรงเนี่ย ไม่ได้สวดให้คนเป็นฟังนะคน คนไม่ได้สวดให้คนตายฟัง ฟังไม่รู้เรื่องหรอก น้อมมาเป็นคติสอนคนเป็น ให้สร้างกุศลาก่อนตายกุศลาน่ะหมายถึงกุศล คือคุณงามความดี คนเราไม่ได้มีค่าที่เนื้อที่หนังน้ำหนัก ชั่งเป็นกิโลขายไม่ได้ มีค่าที่คุณงามความดี ทำความดีไว้ลูกเป็นคนดีของลูก สร้างคุณงามความดีไว้หลานเป็นคนดีของหลาน สร้างคุณงามความดีไว้ให้บ้านให้เมือง เป็นคนดีของบ้านเมือง สร้างคุณดีคุณงามความดีให้แก่ประเทศชาติ เป็นคนดีของชาติ เราเป็นคนไทยเป็นคนมีวาสนา มีศูนย์รวมใจ ศูนย์รวมใจก็คือชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรา เอกราช ชาติที่รักพิทักษ์ไว้ มิยอมให้สูญสิ้นเสียถิ่นฐาน คอยรักชาติเชิดชูให้อยู่นาน ชาติต้องการแม้ชีวิตอุทิศพลัน ศาสนาคือพระธรรมคำสั่งสอน ดับทุกข์ร้อนเย็นยิ่งเป็นมิ่งขวัญ แต่งใจให้งามสงบดีครบครัน ศาสนาจริงๆอยู่ที่ใจ แต่งใจให้งามสงบดีครบครัน ควรป้องกันศาสนาให้ถาวร พระมหากษัตริย์เป็นฉัตรเชิด พระคุณเลิศล้ำยิ่งกว่าสิงขอน แผ่ปกคลุมชุ่มกมลชนนี้ก่อน ดับทุกข์ร้อนร่มเกล้าของชาวไทย ในหลวงเนี่ยเป็นศูนย์รวมใจ รัชกาลที่สี่ ทรงธรรม พระองค์ทรงผนวชยี่สิบเจ็ดพรรษา ศึกมาครองราชย์ รัชกาลที่ห้า จำแขนขาด เป็นปริศนาธรรม เสียเสียมราบพระตะบองศรีโสพล ตอนฝรั่งเศส มาล่าอาณานิคม เสียส่วนน้อยเอาส่วนใหญ่ไว้ เสด็จประพาสยุโรป ท่านเสด็จมาที่เกาะชวา พระอาจารย์ไปอินโดนีเซีย รายการที่ห้า เอาผักตบชวามาจากเกาะชวา ที่อินโดนีเซีย ที่เป็นปัญหารื้อถอนผักตบชวากันทุกวัน รายการที่ห้า เสด็จประพาสยุโรปขากลับแวะอินโดนีเซีย พักที่เกาะชวาเอาผักตบชวาเนี่ย มาปล่อยในประเทศไทยเรา รายการที่ห้าจำแขนขาด รัชกาลที่หกลาดเป็นโจร บ้านเมืองละสำละสายจี้ปนสะดม รัชกาลที่เจ็ดทนทุกข์ เปลี่ยนแปลงการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราช มาเป็นประชาธิปไตย พญาพหลเป็นคณะราษฎร รัชกาลที่เจ็ดทนทุกข์ เปลี่ยนแปลงการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราช มาเป็นประชาธิปไตยพระองค์เสียพระทัยไปสิ้นพระชนม์อยู่ประเทศอังกฤษ รัชกาลที่แปดยุคทมิฬพศสองสี่แปดเก้า ไทยเราเงียบเหงากันทุกคนเขาร้องเพลงจำได้สมัยยังไม่บวช สมเด็จอนันทมหิดล ก็สิ้นพระชนไปเสียก่อนเรา ถูกลอบปลงพระชนรอแปด หาว่าปีดีพนมยงค์ ผู้สร้างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์ หาว่าปลงพระชนตอนนั้นท่านเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ รัชกาลที่แปดยุคทมิฬ ถูกลอบปมพระชน รัชกาลที่เก้าถิ่นกาขาว เป็นปริศนาธรรม ฝรั่งมายึดครองประเทศไทย สร้างฐานบินอุตภเปาสงครามเวียดนาม ฐานบินโคราชเอาลูกระเบิดไปบอมเวียดนาม ฐานบินตาคีนครสวรรค์ ฐานบินตา ฐานบิน เลิงนกทา นครพนม รัชกาลที่สิบชาววิไล ทำนายว่าจะถึงรัชกาลที่สิบ ชาววิไลหมาย ถึงรุ่งเรืองทางด้านวัตถุ แต่จิตใจคนเสื่อมจากศีลธรรมมันดีงาม มันถูกพุทธทำนายญาติโยม ต่อไป เหล็กจะถล่มขึ้นบนฟ้า เขายิงจรวด ถ้าทดลอง นิวเคลียร์ภาคพื้นดินสมรรถภาพรังสี เราหายใจเข้าไปอากาศเป็นพิษ ทดลองใต้น้ำ คลื่นยักษ์ คลื่นสึนามิ ตายเป็นปือ เหล็กจะถล่มขึ้นบนฟ้า มหาสมุทรจะชอกช้ำ เขายิงจรวด เห็นไหม หมอคิมจองอินจองอัน โสมเหนือ ต่อไป คนจะเปลี่ยนจากเดินเป็นคาน เห็นไหม เรามาจากวัดป่ากุง รถเหมือนเส้นขนมจีน คนจะเปลี่ยนจากเดินเป็นคาน รถติด คนเมืองจะเข้าป่า คนเปลือจะเข้าเมือง ลัทธิคอมมิวนิสต์ สมัยก่อนข้าราชการย้ายมาเนี่ย ถือว่าถูกลงโทษเหมือนย้ายไปใต้อย่างนั้นนะ จะแนะนำคนให้รู้จัก ท่านนายอำเภอยืนขึ้นหน่อย อันนี้ท่านนายอำเภอเสรภูมิ มาทำบุญแต่เมื่อเช้ายังไม่กลับ แต่งตัวมอสอเหมือนไทยบ้านนอก แต่จิตใจท่านงามเนี่ย เจ้านายไม่ค่อยเข้าวัดนะ คนเราใหญ่แต่ชาติใหญ่แต่ยศ ใหญ่แต่ความสำคัญตน ผู้มีธรรมภายในใจจะอ่อนน้อมถ่อมตน เห็นไหมในหลวง เป็นมนุษย์เป็นได้ที่ใจสูง ในหลวงท่านสูงเท่าไหร่ ท่านยิ่งโน้มกิ่งลงมา เห็นคนนุ่งเสื้อนอก ผูกเนคไท ในหลวงจะไม่ถาม เสื้อผ้าขาดกระลุ่งกระลิ่ง ผมโดเดไปตั้งหน้าตั้งหลัง เหมือนดองชิง โปโต้มวย โลก ผมโดเดไปตั้งหน้าตั้งหลัง ผมฝรั่ง ในหลวงจะนั่งลงกับราชินี เป็นไงยาย สบายดีเหรอ ยายก็ตื้นตันใจ เป็นมนุษย์เป็นได้ที่ใจสูง คนเกิดในวรรณะสูงทำชั่วก็ชื่อว่าต่ำ คนเกิดในวรรณะต่ำ ทำดีก็ชื่อว่าสูง พวกเราเนี่ยคนใจสูงนะ เนี่ยพวกรัฐมนตรีน่ะใจต่ำ มาติดคุกตอนแก่ รักชาติจนน้ำไหลไหล มือใครยาวสาวได้สาวเอา ไม่เอาตัวอย่างในหลวง เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคำว่าเพียงพอไม่ใช่ว่าให้นอนงอมืองอเท้า เรามีปากมีท้องมีธาตุมีขันธ์ มีหน้าที่การงาน เราก็แสวงหา มีสติรู้เท่า เราอยู่กับโลกอาศัยโลกนะเป็นอยู่ แต่มีสติรู้เท่า จบ จะไปที่อื่นต่อ เพราะลำซิ่งหรอก มันไม่ม่วน